นี่คือเบื้องหลังของคลิปนี้นะ จากช่องนี้
ทำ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 ทารารารัมทารารารัมทารารารัมทามทามทารารารัมทารารารัมทารารารัม
บอก ครั้งหนึ่งเคยบอกยิงฉุบชนะไดโนเสาร์เพื่อนไดโนเสาร์บ้าอะไรบอกยิงฉุบ ทุกคน เพื่อน
เจ๊งจีซัส ฮะ
มึงเคยบอกยิงฉุบกับไดโนเสาร์ไหม
ไม่
จริงเหรอรู้จักไดโนคิงราชันไดโนเสาร์เหรอวะ
<laughs> กูว่าแล้วว่าต้องมามุกนี้
โอ้ย แย่ว่ะ
ตอน เออกูจำได้เลยกูชอบมากเลยกูเป็นเฮียนะไม่รู้แม่ง คือมันคือมันออกก็ใช่ปะ
ปล่อยกูฟังโซไลโลเดย์ก่อนสักห้านาทีได้ไหม
มันมันออกก็ใช่ไหมกูกูก็ออกที่หลังมัน
รถเชียร์เน็ต
เน็ตไม่ดีอะเพื่อน
มันมันหมุนติ้วๆเลยเว้ย นี่ขนาดภาพสามร้อยหกสิบนะนี่
ราคาสามร้อยหกสิบ ปกติเปิดอะเท่าไหร่เพื่อน
เขาไม่ครับ เพื่อนเพื่อนของ
ปกติเปิดเจ็ดร้อยยี่สิบหรือไม่ก็พันแปดสิบนะ
เพื่อนของกูขนาด
โอ้เปิดโคตรเยอะเลยเพื่อน
ของกูเปิดสามร้อยหกสิบสะดุดเปิดสี่ร้อยแปดสิบไม่สะดุด
อือฮึ
เหมือนกันเหรอเพื่อน
ไม่คิดไงวะ
เอ้ยเขาเปิดเคยเปิด โฟร์ เค แล้วลื่นปื๊ดเลยนะเว้ย
ผมก็เคยเปิดอะเครื่องค้างไปเลย
แต่พอลองกลับมาเปิดสามร้อยหกสิบทำไมผมกระตุกเนี่ย
<laughs>
แล้วอีกคนไปถึงไหนแล้วน่าต้มมาม่าถึงไหนแล้ววะ
ตายแล้ว
อืมผัดมาม่านี่ใช้กี่ห่อวะเนี่ย โคตรเยอะเลย
ยี่สิบแปดหอ
เอ่อ ยี่สิบแปดห่อถ้ากินก็ได้
อ่ะ
ถ้าเป็นสำหรับเขาที่แยกร่างออกมาน่าจะใช้ประมาณ สิบร่างได้
ก็ถ้าทำมาม่าผัดก็ สองห่อ
แต่ถ้าเป็นมาม่าเผ็ด
ตีสัส
ยี่สิบห่อ ต้องแยกร่างเขามาสักสามสิบร่างไป ห่อหนึ่งคนหนึ่งยังกินไม่หมดเลยเพื่อน
ไม่ไงมาม่าเผ็ดมันได้น้อย เว้ยเฮ้ยไม่ใช่มาม่าผัดมันได้น้อยเว้ยห่อหนึ่งอะ
ห่อหนึ่งมันก็ได้เยอะนะเพื่อนเยอะกว่ามาม่าปกติอีก
มึง มึงรอให้มันอืดเหรอ
เพื่อนห่อมันใหญ่กว่ามาม่าปกติอีกนะเพื่อนมาม่าเผ็ดนะ
แมวที่เล็กที่สุดในโลกเฮ้ยอยากเลี้ยง อยากเลี้ยงแมวที่เล็กที่สุดในโลก
กินมาม่าเผ็ดสักคำหนึ่ง น้ำสักครึ่งขวดเนี่ย <laughs> จริงสิภูมิ
ตึงตึงตึง
ถ้าเขามีรายได้
ตึงตึงตึง
นะเขาจะสั่งไอ้นี่มาเลยเว้ยเพื่อน มาม่า Ghost Pepper เพื่อน
<laughs>
เอามากินกับโค้กโค้กโค้กที่ใส่พริก Ghost Pepper ลงไปเว้ย <laughs>
ต้องซื้อ Perfect Grade มาปาใส่กำแพงดีกว่า
โอ้
ไม่
ไม่ไหว
เธอเธอเธอเคยดูอินาซึมะอีเลเว่น
รู้สึกแย่
หรือเปล่า
เคยเพื่อน
ดูไปยังอ๋อเคยดูสนุกอยู่ดีแล้วเธอชอบท่าไหนที่สุดผมเดี๋ยวนะกูถามอะไรไปวะเดี๋ยวมึงถามเดี๋ยวมึงถามอะไรกูเนี่ยอินาซึมะอีเลเว่นเคยดูเปล่าผู้หญิงตอบเคยแล้วเองชอบท่าไหนที่สุด
เพราะจู่ๆเขาว่า ผู้หญิงที่ดูอ่ะ ไม่ได้สนใจท่านะ สนใจตัวละคร อือหือ อร่อยเหลือเกิน หลังจากที่เป็นโรคกระเพาะเพราะกินไก่ เค เอฟ ซี เข้าไป ก็ไม่ได้กินอะไรที่มันอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย รู้ไหมทุกวันเขากินอะไร
รู้ไม่รู้
โอเค
ไข่ดาว
เชียร์
ไข่ดาวทุกเช้า
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเพิ่งแดกมา
ทุก
ไป
ม่าเผ็ดมาซึ่ง
เช้า
Welcome back from ความตาย
เผ็ดได้ใจกูซะจริง
ทุกเช้ากินข้าวต้ม
แม่ก็ไข่ดาว
มาไข่ดาวมันหลังจากที่หายแล้วเพื่อน
เหรอ
เพื่อนปอมปอมปอม
เล่นกลับมาตอนฟังกูสโลเดย์เสร็จพอดีอ่ะ
ปอมปอมมิว
มิว
<laughs> มันมิ้วไปแล้วเพื่อน
อ๋อ
มีแบบมีแบบมิวถาวรไหม
หมี
มีก็ที่กูใช้กันบ่อยๆนั่นแหละ
ไอ้เพื่อนให้สองอย่างเลยเว้ย
อืม ไปไอ้ภูมิภูมิ
ทั้งดีฟทั้งมิวเลย
ภูมิภูมิ
อ่ะ
ภูมิภูมิภูมิเจอมาหนึ่ง
จะไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
เมื่อคุณ
แล้วก็จะไม่สามารถพูดอะไรได้ทั้งนั้น
เมื่อเมื่อคุณเจอมังงะที่น่าสนใจแล้วแต่อ่านแล้วปวดตับเพราะเรื่องที่มึงอ่านคือผีเสื้อปีกหัก
เออ
โอ้ Jesus มึงไปหาเจอจากไหนแล้วนะ
อืม หน้าจอโทรศัพท์ของคุณ นั่นแหละคือแฟนคุณ
แชมป์เองลองถามอะไรสักอย่างให้ภูมิรัวๆดิเพื่อน
นะ อ่าวันนี้วันอะไรพรุ่งนี้กินข้าวกับอะไรเช้านี้มึงตื่นยัง พรุ่งนี้มึงตายยัง เหลือไว้
มันไม่ได้ยินอะไรหรอกเพื่อน กูปิดหูฟังมันไปเมื่อกี้น่ะ
เหรอ อ๋อ
<laughs> เอ้ยภูมินายได้ยินเสียงนายได้ยินสิ่งที่ไอ้
งั้น งั้น
ฮะ
แชมป์ถามไปบ้างไหมเพื่อน
ไม่
อ่านั่นแหละ
ทำไมอะ อะไรวะเปิดเสียงไอ้แชมป์ ไม่เห็นมีอะไร Ready set go
<laughs>
มึงทำอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
โพสโพสโพส
อ๋อ
โจโจ
ได้ยินแล้ว โจโจโพส เนต
<laughs> เน็ตไม่ดี
เหี้ยคลิปสี่ร้อยแปดสิบมึงก็บ่น
โอ้ โอ้ โอ้มีเมสการเตลวิเซมายว่า โอเคมีสกาเซล
คุณเด่นนั้นเราจะไม่คุยอะไรกับเราเลยสินะ เพราะกลัวสิ่งที่เรียกว่ามิว
เอ้า
<laughs>
นมเหรอ
อ่าผมจะลองกลับไปใช้ ห้าจี ดูคนละมิวไอ้สัส
โปเกมอนมายา
อ่า มิวที่หมายถึงคือปิดไมค์นะเพื่อน
<laughs> อันนั้นมิว
นิ้ว ที่
และตอนนี้ก็ยังมิวตัวเองต่อไปนะฮะ
ที่โดนทดลอง ที่โดนทดลองใช่ไหม
พอกูเปลี่ยนไปใช้ ห้าจี ปั๊บแม่งโหลดไปยันท้ายคลิปเลย กูเพิ่งดูได้ครึ่งคลิป
จบแล้วเพื่อน
ความแรงนี่มาอะไรกัน
ภูมิ
ฮะ
อัดคลิปสิบห้านาทีแต่ตัดออกมาเหลือกี่นาที
เหลือห้านาที
<laughs> สิบนาทีนั้นหายไปไหน
โคตรเก่ง สิบนาทีนั่นคือช่วงว่างที่พวกกูนั่งเงียบกันเลยแหละแบบ
จู่พวกเราก็เงียบกันนะฮะ แบบ
เออเงียบแล้วก็เสียงไมค์ช็อตดังชิบหายก็เลยตัดทิ้ง
เออ
แล้วคลิป อ่าสี่สิบเอ็ดนาทีมึงตัดยัง
<laughs> มึงใจเย็น
กู
เกรงใจกูหน่อย
ไม่ไม่เกรงใจ
ไม่เกรงใจหรอกนายว่างนี่ว่างทั้งวันเลยต่างหากล่ะ
อืม
แต่กูก็ไม่ได้ขนาดนั้นเลย
ก็ยังเป็นเวลาเรียนแต่นายยังไม่ได้เรียนไม่ใช่เหรอ
กูก็ไม่ได้บอกว่ากูไม่ว่าง
<laughs>
แต่กูไม่ได้ตัดขนาดนั้นนะเพื่อน ตัดสี่สิบเอ็ดนาทีกูอาจจะเดี้ยงไปเลยก็ได้นะ
นิดเดียวเอง
โม
ดูก็รู้ว่าแป๊บเดียว
ภูมิ
ฮะ
ตัดคลิปสามชั่วโมงให้เหลือชั่วโมงหนึ่ง
easy ไปเพื่อนเลื่อนไปตอนเหลือถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วมึงก็ตัด
<laughs>
part ที่เหลือทิ้งไปเลย
ไม่ไหวมั้ง
มึงดูอย่างกูดิคลิปกูแต่ละอย่างตัดได้สวยไหมมึง
คุณแชมป์ตัดคลิปเลยอ๋อมีอยู่นิดนึงใส่ intro
ไม่อันนั้นอย่าเรียกว่าตัดเลยเรียกว่าวาง
ถ้าผมลงคลิปผมจะไม่มี intro ลงนะฮะ
วางดีกว่า
คือลงปุ๊บ เปิดมาไม่มีอะไรเลยเปิดมาคือเจอเลยอะ เจอเนื้อหาหลักเลย
เออ เน็ตแม่งเร็วขึ้นเยอะ
ไม่กล่าวสวัสดีอะไรด้วย <laughs>
ปกติเราก็ไม่กล่าวสวัสดีพอพูดแล้วมันจะดูเบลอมาก
พอพูดแล้วมันดูแปลกๆเลยแบบ
อ่าใช่มันดูไม่ใช่พวกกู
พอคลิปที่ดู พอคลิปที่ลงไม่มีใครดูนอกจากเพื่อนไง
เย่ มึงสวัสดีเพื่อน
เออ วิดขี้เกียจ
ภูมิ
ฮะ
ว่าแต่ YouTube เนี่ย มันลง ได้สูงสุดกี่นาทีนะ
อะไรวะ
อ่าวีวีวี
อ่าวิดีโอที่ลงได้เนี่ย
อ่าวิดีโอที่ลงได้ทำไม
มัน ลงได้ไม่เกินเท่าไหร่นะ
มันก็ไม่มีเกินคนลงคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงยังมี
โอ้โอเคโอเค ไอ้แบบ คลิปสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย
ขนาดไฟล์มันจะกี่เทราไบต์วะเนี่ย
เอ้ยคือต้องซื้อโน้ตบุ๊กอ่าซื้อคอมใหม่ที่อัปเกรดมาแรงมาก อ่า
ซื้อฮาร์ดดิสก์มาเยอะๆด้วย
คือคือ คือไม่ใช่คือต้องเป็นเครื่องที่แบบเพิ่งซื้อมาเลยเว้ยและอัดคลิปตลอดยาวนานยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดสามร้อยหกสิบห้าวัน
ต้องเผื่อเครื่องระเบิดด้วย
อ่าก็ไปเอาไอ้นี่ไงการ์ดจอเพิ่มไง
แล้วใครมันจะนั่งดูจนจบวะเนี่ย
เปิดไลฟ์สดไงแบบ
อ๋อ เหมือนไอไลฟ์เล่นเกมไดโนเสาร์หนึ่งปีนะ
เออ แล้วก็จะมีไลฟ์ขุด bedrock ด้วย แย่ว่ะอะไรติดฟันวะ
จะจาม เมื่อกี้ปิดทันหรือว่ามันมีหลุดไหม
ทันเพื่อนทัน
โอเค
อ้อน้ำลายไหล อ่าอะไรติดฟันวะเนี่ย โอเคออกละ
อ๋อ ไอ พี แชมป์
อ้าว ไม่นะ แล้วเดนนี่อ่ะ
เด่นยังอยู่ <laughs> ยังไม่ตายสบายดี
กลับมาไหม